ในกรณีที่เรามี layout ที่เราตั้งค่าไว้หมดแล้วแบบนี้นะคะ เราต้องการสร้างหน้า layout ใหม่ คลิกบวกเลยนะคะ ลบช่อง เอ็ม วี เดิมทิ้งกด delete เราไม่จำเป็นต้องไปตั้งค่าหน้ากระดาษใหม่นะคะ เราสามารถเข้าไปที่ Page Setup พิมพ์ Page Enter เข้าไปเลือกหน้า Layout ที่เราเคยตั้งค่าไว้แล้วนะคะ กด Set Current แล้วก็กดปิด จะสังเกตว่าหน้ากระดาษจะเป็นเหมือนที่เราเคยตั้งค่าไว้ในคราวที่แล้ว กลับไปที่หน้าเดิม ก๊อปทั้ง Title Block แล้วก็ช่อง เอ็ม วี เดิม กด Ctrl Shift C ศูนย์ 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 เป็นการ Copy แบบมีจุดอ้างอิงคือ ศูนย์ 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 Enter ไปที่หน้า Layout ใหม่ กด Ctrl V วางนะคะ ศูนย์ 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 ให้วางที่จุด ศูนย์ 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 Title Block ไม่มาไม่ต้องตกใจมันบั๊กค่ะ ไปที่หน้าอื่น แล้วกลับมาใหม่ คลิกไปที่ เอ็ม วี ทำการยืดไปหา รายการประกอบแบบของเรา จัดให้พอดีแล้วก็กด Move M Enter เรียบร้อย